คือวันนี้ เป็นวันที่ไม่ได้จะมาเล่าอะไรที่มันเป็นงาน research อะไรมาก แต่ว่าอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับพวกของสะสมพี่ ของสะสม แล้วก็ พูดถึง asset ของทั้งโลกเนอะ แล้วก็เจาะไปที่ของสะสมชิ้นหนึ่ง เหตุผลที่เล่าของสะสมชิ้นนี้เพราะว่า มันมีประเด็นในโลกโซเชียลหรือประเด็นในข่าวที่เขาเอามาพูดถึงอยู่ละกันว่าแบบ เฮ้ยทำไมไอ้ของสะสมชิ้นนี้มันมูลค่าเป็นล้านเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะมาเล่า ก่อนที่จะถึงตรงนั้นนี่ ผมอยากให้พี่เห็นข้อมูลนี้ก่อน เดี๋ยวนะ ผมกดแชร์นิดนึง ปูภาพก่อน นี่ ให้เห็นก่อน โอเค อ่ะ อันนี้เป็น global wealth เนอะ พวก global wealth มันกระจายตัวอยู่ในที่ต่างๆละกัน ก็ ใหญ่สุดเลยนะ ให้ดู real estate 330 trillion ใหญ่สุดเลย real estate นะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับข้อมูลแล้วนะ ถ้าดูเดี๋ยวขอดูวันสิ ประมาณปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับ อย่างปัจจุบันเองทองคำก็อยู่ที่ประมาณ 22 trillion แล้วเนาะ ก็ใกล้เคียงแล้วนะ แต่ว่าไล่จากใหญ่ไปเล็กแล้วกัน ใหญ่สุดคือ real estate นะครับ 330 trillion ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้พี่โลกเราอะ ประเทศต่างๆเลยอะก่อนหน้านี้นะ ถ้าจะโตนะ ก็โตจากเงินลงทุนของชนเขาเรียกว่าเงินลงทุนของต่างประเทศใช่ไหมอย่างประเทศไทยเองเนี่ยก็มีอย่างบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย มาลงทุนใช่ไหมเปิดโรงงานผลิตส่งออกอะไรเงี้ยเลยทำให้ประเทศไทยอ่ะมีรายได้ส่งออกเยอะมากนะครับ แล้วพอเขามาเปิดโรงงานอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรพี่ ชนชั้นกลางของเราเติบโต เพราะมันมีบริษัทญี่ปุ่นบริษัทต่างชาติมาเปิดบริษัทในไทยมาลงทุนในไทย มันก็เลยเกิดชนชั้นกลางในไทยเกิดขึ้นพอเกิดชนชั้นกลางคนไทยที่เป็นชนชั้นกลางก็ร่ำรวยขึ้นถูกไหมพอร่ำรวยขึ้นก็เกิดการใช้สอยเกิดการซื้อบ้าน ไว้ง่ายพี่มีเป็นผู้บริหารในโรงงานนึง หรือเป็นผู้บริหารบริษัทนึงอะไรอย่างเงี้ยพอพี่มีเงินเดือนพี่ก็กู้ซื้อบ้านได้ หลังจากที่มีเงินลงทุน ก็ มีเงินซื้อบ้านซื้อรถ ประเทศต่างๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าช่วงแรกเติบโตด้วยสิ่งนี้แหละพี่เงินลงทุนจากต่างประเทศเสร็จเกิดชนชั้นกลางเกิดขึ้นและชนชั้นกลางก็เอาเงินไปกู้ซื้อบ้าน เหมือนช่วงนึงที่ก่อนปี ที่จะระเบิด ไอ้ subprime crisis อะ อเมริกาก็เกิดชนชั้นกลางแล้วก็ เติบโตขึ้นมา ประเทศก็เติบโตจากพวก real estate นี่แหละ หรือไม่นานมานี้ก็คือจีนใช่ไหม จีนเนี่ยเพิ่งฟองสบู่อสังหาแตกไป ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ที่จีนโตได้อะ เป็นเกือบ 10% 10%เนี่ยอสังหาในประเทศเองอ่ะก็เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วพอหลังจากฟองสบู่ตรงนี้แตกไปอ่ะจีนโตตอนนี้ 5-6% ตอนนี้ก็ยังถือว่าตึงๆเลยนะ ถือว่าตึงๆแต่ว่าหลังจากที่โตด้วยอสังหาแล้วเนี่ยประเทศนะ เขาก็เริ่มมองอย่างอเมริกาเนี่ยถือเป็นต้นแบบหลังจาก subprime crisis ที่โตด้วยอสังหาจบลงไปอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะเขาก็เริ่มโตด้วยเทคโนโลยีแล้วโตด้วยแพลตฟอร์ม พี่นึกออกปะของอเมริกามันทดแทนได้แล้วซึ่งจีนก็จะทำตามนั้นเหมือนกันตอนนี้จีนวางแผนว่า คงไม่ได้โตด้วยอสังหาแล้วถือว่าโอเคแล้วแล้วจริงๆอสังหาที่จีนเติบโตอยู่อ่ะ ก็ เขาเรียกว่าสร้างทิ้งเยอะเหมือนกันสร้างแล้วก็ล้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่จีนเองเริ่มเปลี่ยนจากอสังหาเป็น พวกแพลตฟอร์มเนาะมีการ นอก โอเคส่วนหนึ่งอ่ะจีนส่งออกแหละผลิตแล้วก็ส่งออกเนอะเหมือนอ่ะ iPhone มาลงทุนใช่ไหมแล้วก็ส่งออก iPhone อะไรเงี้ยอันนั้นส่วนหนึ่งแต่ แผนสุดท้ายจริงๆอ่ะจีนอยากเริ่มโตด้วยส่วนหนึ่งแพลตฟอร์ม ก็คือพวกแพลตฟอร์มดิจิตอลต่างๆส่วนหนึ่งส่งออกมาเช่น TikTok ส่งมาTencent หรือเกมอะไรหรืออะไรก็ตามแต่ส่งออกมาเป็นซอฟต์แวร์แล้วกันเป็นดิจิตอลออกมาใช่ไหมแต่จีนมีจุดแข็งที่แตกต่างจากอเมริกาตรงที่ เขาเองเนี่ยแข็งเรื่องฮาร์ดแวร์การผลิตอยู่แล้วผลิตด้วยต้นทุนต่ำในขณะที่สหรัฐเองอ่ะ จุดแข็งตรงนี้มันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วมันเป็นซอฟต์แวร์ส่งออก pure ๆซึ่งเองตอนนี้ทรัมป์เองก็พยายามที่จะแบบ ดึง กำลังผลิตกลับไปถูกไหม ซึ่ง ตอนนี้ก็ดีลได้แล้วอย่างน้อยก็ได้ โรงงานที่ อะไรนะ TSMC ใช่ไหมที่ตกลงได้ว่าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะมีกำลังผลิตอยู่ที่สหรัฐประมาณ 30% ที่เขาคุยกันแล้ววางแผน เป็นชิปขั้นสูงเนาะ ผลิตที่อเมริกา เพราะว่า ไม่รู้นะวันหนึ่งเกิดสงครามขึ้นมาไอชิปพวกนี้มันมีส่วนสำคัญไงถ้าเกิดมันขาดแคลนเนี่ยมันทำให้แพ้ได้เลยนะถูกไหมพี่เพราะไอชิปพวกนี้มัน control พวก missile เอยอะไรเอยก็แล้วแต่เนาะแต่ว่ากันไปไม่ต้องถึงขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าจีนเองอ่ะจะแข็ง2ด้านวันนึง วันนี้เทคโนโลยีเองอ่ะ S curve ใหม่จริงที่เรารู้กันก็คือ AI พอเป็น AI เนี่ย คนที่มี Data เนี่ย ซึ่งมันจะมีหลักๆอยู่ 2 ประเทศก็คืออเมริกากับจีน ที่ศักยภาพ AI ตอนนี้ต้องยอมรับว่า แม้ภาษีของทรัมป์เอ้ยภาษีของอเมริกาดูดีเหมือนกัน แต่ก็ปรับประมาทจีนไม่ได้ ในวันที่เทคโนโลยีมันแบบตามกันไม่มากอะ ผมมองว่าสหรัฐก็กังวล และวันที่ AI มันถึงจุดจุดหนึ่งที่สมองมันผลิตจนมันฉลาดมากๆแล้วผลิตฉลาดที่สุดในโลกแล้วอะจนเป็นสมองให้กับหุ่นยนต์ได้อะวันนั้นน่ะวันที่ต้องผลิตหุ่นยนต์จริงๆอะใครจะเป็นคนผลิตหุ่นยนต์มีประสิทธิภาพผลิตหุ่นยนต์ได้มากที่สุด ซึ่งหลายๆประเทศแข่งกับจีนยากตรงเนี้ย จีนเองเนี่ย การที่จีนสนับสนุนรถไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจบที่รถไฟฟ้านะพี่ ถ้าคุณผลิตรถยนต์ได้ เขาเรียกว่า ถ้าคุณผลิตรถยนต์ได้ คุณก็ผลิตอาวุธสงครามได้นะ แต่มันโอเค มันเทคโนโลยีมันขั้นสูงกว่ากันเยอะ แต่ยังไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอกพี่ ผลิตรถยนต์ได้ ก็ผลิตหุ่นยนต์ได้เช่นกัน อันเนี้ยไม่ต้องใช้ขั้นสูงมาก แต่สูงกว่ารถนะ รถยนต์ หุ่นยนต์ แล้วค่อยไปอาวุธอะไรก็ว่าไปเนอะ แต่ว่าหุ่นยนต์เนี่ย อนาคตพี่ก็รู้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นโดรนเอยหุ่นยนต์เอยเนี่ย มันก็เป็นตัวแทนของไอ้นี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ผมมองว่าจีนเองเนี่ยถือว่าน่ากังวลแล้วกันสำหรับสหรัฐตอนนี้เนาะ แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องนึงเราว่ากัน ตอนนี้การเติบโตด้วย real estate กลับมาที่เดิมก่อนนะ มันเติบโตได้ช้าแล้ว สังเกตว่าประเทศหลายๆประเทศก็มองว่า ในช่วงแรกที่เติบโตด้วย real estate ในวันนี้มันโตช้าแล้วพี่ ไอ้330 trillion นี่ถือว่าเต็มในระดับหนึ่งแล้ว อย่างของอเมริกาเองนะพี่ real estate ของอเมริกาตอนนี้โตปีละนะ เฉลี่ยนะ 2% กว่าๆ2% กว่าๆส่วนใหญ่นะไปโตที่อะไรใจกลางเมืองเท่านั้น อย่างของประเทศไทยเองพี่ดูง่ายๆเลย ที่โตจากอะไร ส่วนใหญ่นะใจกลางเมือง ส่วนใหญ่อะโตจากใจกลางเมืองนะอันนี้จบไปนะ เดี๋ยวจะยาว ทีนี้มาบอนด์ก็คือพันธบัตร300 trillion โอเคไหมส่วนใหญ่ก็เป็นอะไรดอลลาร์นะครับ ส่วนใหญ่บอนด์เนี่ยพวกนี้ก็เป็นดอลลาร์ แล้วก็มี money เงินเนอะ120 trillion ซึ่งเงินพวกนี้แหละก็จะไปแทรกอยู่ในสินทรัพย์ต่างๆนั่นแหละที่ผลิตออกมาเงิน120 trillion เนี่ย ต่อมาเป็นหุ้นนะ จริงๆหุ้นตอนนี้ก็ประมาณแถวๆนี้แหละพี่ เพราะว่ามันลงมา มันขึ้นไปเสร็จแล้วมันก็ลงมานะก็น่าจะแถวๆนี้แหละ115 trillion 120 trillion เนาะ ครึ่งหนึ่งเนี่ย เป็นหุ้นสหรัฐนะ ครึ่งหนึ่งเลยนะของทั้งโลกเนี่ย เป็นหุ้นสหรัฐ หุ้นสหรัฐประมาณ 60 trillion 65 trillion นะครับ ต่อมาเป็นของสะสม ของสะสมเนี่ยจริงๆต้องบวกกันเนาะ 18 บวก 6 ก็เป็นเท่าไหร่ 24 trillion ของสะสมนะ 24 trillion ทองคำตอนนี้ 22 trillion Bitcoin ก็โอเค ถ้าอัปเดตจริงๆก็ประมาณ 1.6 1.7 trillion เนาะ อันนี้เขียนไว้แค่ 2 สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ งานอาร์ต แล้วก็ของสะสมใช่ไหม แต่ว่างานอาร์ตอะผมโน้ตไว้ก่อนนะ เผื่อมีโอกาสวันไหนเดี๋ยวค่อยคุยอีกทีนึง ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปทำความรู้จักกันแหละ เนาะ ของสะสมทั้งหมดเนี่ย งานอาร์ตเนี่ย มีมูลค่าตลาดที่สูงที่สุดเลยนะพี่ นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนรวยถึงสะสมงานอาร์ตไง พี่เคยสงสัยไหมว่าเฮ้ยทำไมคนรวยสะสมงานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย พอมาสะสมเองเราเข้าใจเลยนะ พี่ใช่ไหมงานอาร์ตเนี่ย ผมเคยคุยกับพี่ที่สะสมงานอาร์ตอะ เราสามารถซื้องานอาร์ตที่ราคา 500,000 เนี่ย แล้วกลายเป็น 30 ล้านได้นะ งานอาร์ตเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีเกิดขึ้นได้ พี่ดูดิ งานของสะสมมัน 18 trillion อะ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันอยู่ในนี้ แล้วรองจากงานอาร์ตคือรถยนต์เนาะ รถยนต์กับของสะสมอื่นๆอยู่ในนี้ 6 trillion แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดก็คือเรื่องของเสื้อ นะ ใครที่สะสมเสื้อ แต่ว่าก่อนที่จะไปอันนั้น ผมขอ นี่นิดนึง มันมีข้อมูลอื่นแหละ คือข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า โลกในอีก 21 ปี จริงๆก็คือถ้านับจากปีเราก็คืออีก 20 ปีแล้วกัน ปี 2045 เนี่ย แต่อันนี้มันเป็นการประมาณการนะ ผมเข้าใจว่าไอ้อันเนี้ยมันเป็นสไลด์ของ Michael Saylor เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ พี่ก็รู้อยู่ว่า ถ้าเป็น Michael Saylor ก็ถ้าเป็น Bitcoin ก็จะดูโอเวอร์นิดนึง <laughs> ก็ดูจะโอเวอร์เพิ่มขึ้นมาเยอะนะ พี่ลองคิดดูดิ อีก 20 ปีอะ Michael Saylor บอก Bitcoin จะขนาด 280 trillion พี่อีก 20 ปีเราเกษียณ สมมุติว่าถ้าเราอายุ 40 เนี่ย อีก 20 ปีเราเกษียณใช่ไหม พี่ถ้าเกิดมัน 280 จริงนะ ถ้าเกิดมันจริงนะ บ้านนี้คือไม่พี่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเกษียณเลย นี่มันคือเศรษฐีเลยนะ พี่ เศรษฐีเลยนะ เพราะว่าถ้าพี่ถือแค่1บิตคอยน์อ่ะ มันเท่าไหร่อ่ะ หาร 21 ดูดิ 280 หาร 21 เดี๋ยวขอคำนวณก่อน 280 หาร 21 13 trillion อ่ะ 13.3 trillion อ่ะ13 trillion คูณเอาคำนวณง่ายๆเลยคูณ30พี่จะมีเงินราวๆ400ล้านบาท ถ้ามันเป็นไปตามเนี้ยตอนเกษียณพี่จะมีเงิน400ล้านบาท บ้าไปแล้ว นะแต่ว่า ถ้าเกิดมันไม่ถูก จริงๆ ถึงสัก1ใน 10ส่วนก็โอเค40ล้าน แต่ไม่ได้หมายถึงว่า40ล้านแล้วมันจะทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ขนาดนั้นนะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ขายมันนะตอนที่เราเกษียณตอนแบบสมมุติว่าเรามี1บิตคอยน์แล้วตอนเกษียณเราไม่ใช่ว่าขาย1บิตคอยน์ครบแล้วเอาถือเงินบาทไง มันเป็นว่าเราค่อยๆทยอยขายไงระหว่างที่ สินทรัพย์เรายังเป็น1บิตคอยน์อยู่อะ อย่างน้อยมันก็ยังเติบโตตามเงินเฟ้ออยู่ ในช่วงเวลาที่เรา กินอาจจะอยู่สัก10ถึง15หรือ20ปีแล้วแต่ช่วงนั้นอะ เราก็ยังมีบิตคอยน์ที่ชนะเงินเฟ้ออยู่แต่ว่าเราค่อยๆทยอยใช้ไปจนมันหมดเนาะ อ่ะก็อันนี้ก็เอามาให้ดูว่าแบบโอ้โหทองแล้วดูดิ พี่แกให้ทองแค่45เองอะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ทองมัน22แล้วนะงานอาร์ตยังเยอะกว่าทองอะบ้าไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้เอามาให้ดูเนาะ โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะให้ดูสิ่งที่จะเล่า พอดีผมแชร์มาจาก ข่าวแล้วกันเนื้อข่าวอันนี้ นะพอดีผมอะในอดีต มีอยู่ช่วงนึงผมเก็บงานของเสื้อวินเทจด้วยนะเพราะว่าเราชอบพวกของวงที่เราฟังตอนเด็กๆนะไม่น่าเชื่อนะครับพี่ เสื้อ Nirvana นะ ขายตัวละ 1,200,000 บาทนะครับ คนที่ขายเนี่ย เป็นพ่อค้าที่ชื่อว่าต๊อกวินเทจละกันผมเคยตามน้องเขาอยู่น้องยังเด็กอยู่เลยนะ ขายนะครับทีนี้เรามาว่ากันอันนี้พ่อค้าหมดเลยนี่อันนี้คนขาย นะครับ เอาว่าตาม fact ละกันว่าตาม fact ละกันที่ผมประสบพบเจอแต่เราไม่ได้ รู้ดีลนี้ละกันนะปัจจุบันก่อน เสื้อตัวนี้ขายออกไปเรียบร้อยแล้ว นะเสื้อตัวนี้ขายออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ปกติเวลาเราตั้งราคาขายพวกนี้พี่ มันไม่มีทางหรอกที่คนเขาจะซื้อในราคาตั้งขายถูกป่ะ ส่วนใหญ่ก็จะดีลต่อราคาทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นนะราคาที่ขายอ่ะ มีโอกาสสูงแล้วกันไม่ได้รู้ผมไม่ได้รู้นะมีโอกาสสูงที่อาจจะไม่ใช่ราคา 1.2 ล้าน แต่แน่นอนแหละว่า ไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่แต่หลายแสนแน่อย่างต่ำๆมีหลายแสน ทำไมเสื้อ Nirvana ตัวนี้ถึงแพงจังต้องเข้าใจก่อนว่าเสื้อวินเทจเนี่ยคำว่าวินเทจได้ก็คืออยู่เกิน20ปี เมื่อไหร่ก็ตามจะเรียกเสื้อสิ่งนี้ว่าวินเทจแบบจริงๆจังๆคือสำหรับเสื้อนะเกิน20ปี และในบรรดา เสื้อวินเทจทั้งหมดอะวงที่แพงที่สุดอะอันดับหนึ่งเลยอะ ก็คือ วง Nirvana วง Nirvana แพงที่สุดเพราะว่า มันมีหลายปัจจัยหลายเหตุผลแล้วกันเดี๋ยวผมจะแชร์ทีละอย่างเท่าที่นึกออกแล้วกัน วง Nirvana เป็นวงหนึ่งที่ดังมากๆในยุคนั้นพี่มันเป็นวงที่สร้างกระแสแนวเพลงใหม่ชื่อแนวเพลง Grunge เป็นแนวเพลงที่แบบ แปลกใหม่แล้วกันแล้วแนวเพลงนี้มันก็ตายไปพร้อมๆกับวง Nirvana แล้ววง Nirvana เนี่ย เกิดขึ้นสั้นมากพี่ ผมจำปีเป๊ะๆไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นแค่ช่วงเวลาสั้นๆประมาณ 3-4 ปีเท่านั้นเองสั้นมากประมาณ3ปี เพราะฉะนั้นพอมันสั้นมากอะ เสื้อวงมันก็ขายน้อยไงพี่เข้าใจป่ะมัน official มันก็ขายน้อยไง แล้ววงมันดังๆทุกวันนี้มันยังดังอยู่เลยเนอะเพราะว่าเคิร์ตโคเบนเนี่ย นักร้องนำที่แบบโคตรเท่เลยเนี่ย เสียชีวิต ว่ากันว่าเนอะว่าน่าจะเกิดจากการฆ่าตัวตายแต่ก็ยังไม่ได้ confirm 100% ขนาดนั้นนะมันเลยกลายเป็นปริศนาที่คนยังพูดถึงอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นั่นแหละแล้วบวกกับนักสะสมก็ตามหา มีนักสะสมหลายประเทศที่ตามหาเสื้อวง Nirvana โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย คือแบบบ้าคลั่งในการสะสมเสื้อ Nirvana มากมันเลยทำให้ราคามันแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นที่มาว่าเฮ้ย เหตุใดทำไมเสื้อมันถึงแพงขนาดนี้นะแล้วก็อยากจะแวะดูนิดนึง ตอนช่วงที่ พ่อค้าน่าจะขายแหละเดี๋ยวขอแชร์เนี่ยพ่อค้าใช่ไหม
สวัสดีครับผม วันนี้มีเสื้อนำหนึ่งตัวครับ เป็นเสื้อหายากครับ ที่อยู่ไหนแล้ววะ In Utero ครับนะตัวนี้มีคนทาย900,000บ้าง1 ล้านบ้าง1.2 ล้านบ้าง800,000 700,000 300,000 300ก็มี ตัวนี้ใหม่กิ๊บนะครับ ก็ในไทยนี่ผมว่ามีน้อยมากๆนะ แล้วตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมกล้า ถ้ามีแข่งในการประกวดเสื้อเนี่ย ผมอยากเอาตัวนี้ไปประกวด
สมมติมีสตังค์ก็อาจจะอยากซื้อเก็บเหมือนกันครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นมือ
โอเคคือ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือตัวเสื้อตัวนี้สภาพมันใหม่มากพี่ลองคิดดูดิว่าสภาพเสื้อที่ผ่านมา20กว่าปีซึ่งจริงๆเสื้อ Nirvana เนี้ยถ้าอยู่ในช่วง Official จริงมันจะอยู่ช่วงตั้งแต่ ปี90ต้นๆปี90ต้นๆไม่เกิน92 93อะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณกี่ปีอะ90จนถึง ตีว่า30กว่าปีแล้วนะประมาณ30กว่าปี คือแล้วสภาพเสื้อที่30กว่าปีแล้วใหม่กริบขนาดนี้เนี่ย อันนี้น่าจะแค่แช่น้ำมั้งคือเสื้อวินเทจเนี่ยถ้าเป็นเสื้อสีดำนะอันนี้เขาประกาศขายซึ่งขายไปแล้วนะ เสื้อสีดำเนี่ยจริงๆมันต้องเอาไปแช่น้ำด้วยเสื้อสีดำมันจะเป็นอะไรที่ถ้าไม่แช่น้ำผ้าจะตายพี่เก็บมานานขนาดนี้มันเหมือนมีสารเคมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผ้ามันตายผ้าตายหมายถึงว่าพอเราเอามือไปจับ แล้วฉีกนิดนึงอะผ้ามันจะฉีกเลย แล้วมันกริปขนาดนี้บวกกับ ตัวเสื้อเองอะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เดี๋ยวนะเอาให้เห็นป้ายชัดๆเนี่ย ป้าย Brockum เนี่ย เป็นหนึ่งในสิ่งที่นักสะสมก็ชอบด้วยการที่เสื้อเนี่ย ผลิตโดยป้ายเนี้ย เสื้อมันจะทรงสวยมาก คนก็จะชอบพวกป้ายใจแอนพวกป้ายเทพๆเขาเรียกว่าป้ายเทพพวกเนี้ย แล้ว Brockum ดำป้ายสีดำแบบเนี้ยมันก็มีช่วงเวลาผลิตที่ไม่ได้เยอะไม่ได้ยาวนานละกันเนี่ย ด้วยความหายากทั้งหมดทั้งมวลนี่คือสิ่งที่นักสะสมตามหา นะครับมันก็เลยทำให้ราคาเสื้อเนี่ย โหราคาเป็น หลักล้านนะแล้วเดี๋ยวเราอ่ะผมเชื่อเลยว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราจะเริ่มเห็นเสื้อราคาหลักล้านอ่ะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆก่อนที่จะเป็นเสื้อพวกเนี้ย มันจะมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งไว้พี่ ของที่ เป็นเสื้อ Nirvana เหมือนกันเป็นเสื้อที่สตาฟใส่ในคอนเสิร์ตของเคิร์ตโคเบนแล้วเคิร์ตโคเบนเนี่ย เขาใส่ด้วยเหมือนกันตอนนั้นเหมือนใส่เป็นเสื้อสีฟ้าแขนยาวอันนั้นก็แพงหลักล้านเหมือนกันนะ นั่นแหละพี่ของสะสมมันเป็นอะไรที่ มีเงินเท่าไหร่อ่ะทุกวันนี้เงินมันถูกพิมพ์ได้ง่ายในขณะที่ของสะสมอ่ะมันไม่ได้ถูกผลิตแล้ว ไอ้พวกของเก่าของวินเทจพวกเนี้ย มันผลิตไม่ได้แล้วมีพี่ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดผลิตให้เหมือนเลยล่ะ เทียบกับเสื้อตอนนั้นอ่ะผลิตให้เหมือนได้ไหมผมตอบเลยไม่ได้ ทำไมไม่ได้ ยุคสมัยที่ผลิตเสื้อเนี่ยการผลิตเป็นเสื้อทอเนี่ยมันใช้ อาจจะเส้นฝ้ายไหมคัตตอนเส้นอะไรอย่างเงี้ย การปลูกในตอนนั้นกระบวนการผลิตในตอนนั้นเนี่ยกับตอนนี้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นนะมันไม่มีทางที่ มันจะเหมือนกันได้ นั่นแหละ ของสะสมมันเป็นอะไรที่นักสะสม ที่ร่ำรวยแล้วกันยอมจ่ายในราคาที่สูงปี๊ดเพื่อให้ได้ครอบครองนะครับก็อันนี้ก็มาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับเสื้อให้ฟังไม่รู้ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเสื้อยังไงหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับของสะสมยังไงมาแชร์กันได้นะพี่ ผมมองว่าถ้าพี่ถึงจุดที่ ออมเงินซึ่ง ก็ใช้ Bitcoin นี่แหละเป็นเครื่องมือในการออมเงิน ถ้าพี่สามารถออมเงินถึง Bitcoin สมมติว่าพี่ มี2คนกับแฟนแล้วกันพี่กับแฟนก็เก็บคนละ1 Bitcoin ให้ได้ถ้าเก็บได้แล้วเนี่ย หลังจากนี้พี่จะไปทำอะไร พี่เหมือนพี่แบบมั่นคงแล้วในตอนเกษียณพี่มั่นคงแล้วที่เหลือพี่จะทำอะไรอ่ะ ก็แล้วแต่เลยอาจจะแบ่งที่เหลือไปลงทุนหรือจะเก็บออมเพิ่มก็ได้อันนี้แล้วแต่แต่บางคนอาจจะแบ่งบางส่วนไปลงทุนเนาะ หรือแบ่งบางส่วนไปเก็บของสะสมเนี่ย ผมมองว่า ก็โอเค พี่ลองคิดดูนะตอนเกษียณเราอะ เนื่องจากเกษียณแล้วอะเราแก่ชราแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรมากก็ไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณค่าทางด้านที่พี่ไปทำงานการที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้นะพี่มันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องเงินอย่างเดียวแน่นอนแหละเงินเป็นเรื่องใหญ่ แต่คุณค่าของความเป็นคนน่ะคุณค่าของความสำเร็จในการทำงานแล้วได้ความสำเร็จเนี่ย อันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่เรายังคงทำงานอยู่ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเจ้าสัวที่มีรวยมีเงินเป็นแสนล้านเนี่ย เขายังทำงานอยู่เพราะว่า เขาต้องการคุณค่าตรงนี้แหละพี่ พี่เข้าใจป่ะ ไอ้สุภาษิตอะไรนะค่าของคนอยู่ที่ผลของงานป่ะระยะทางพิสูจน์ม้า การระยะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> เอาแต่เป็นจำสุภาษิตไม่ได้แต่เอาเป็นว่าคนเราอ่ะจะมีคุณค่าได้เพราะสิ่งที่เราทำนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ผมส่วนตัวผมเตรียมตัวอย่างนี้ว่า พอผมเก็บเงินออมได้จำนวนหนึ่งแล้วอ่ะหรือบางส่วนแบ่งลงทุนแล้วอ่ะ ผมเองก็เตรียมพร้อมสำหรับช่วงชีวิตวัยเกษียณด้วยการที่เราเองก็จะมีของสะสม ของสะสมเนี่ย มันจะทำให้ตอนที่เราทำงานโดยทั่วไปไม่ได้แล้วเนี่ยของสะสมอ่ะจะให้คุณค่า กับชีวิตเรา พอเราเก็บของสะสมอย่างเงี้ยไป ตอนที่เราอายุเยอะแล้วเราทำงานไม่ได้เช่นสมมุติพี่เป็นโปรแกรมเมอร์พี่เขียนโปรแกรมไม่ได้แล้วพี่แก่มากแล้วสมองอาจจะแบบสู้เด็กใหม่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ของสะสมเนี่ย มันเป็นการสะสมประสบการณ์ใช่ไหม ตอนที่พี่ เกษียณแล้วเนี่ย พี่ยังเทรดของสะสมได้ยังแบบแบ่งขายของสะสมซื้อกลับมาคือ อายุแล้วพี่ยังทำสิ่งนี้ได้หรือพี่อาจจะมีเงินมากพอที่จะแบบไม่ต้องเทรดออกเลย พี่ก็แค่ซื้อเข้าอย่างเดียวเนี่ยพวกเนี้ยผมก็เลยเตรียมการ ในเรื่องของสะสมไว้ก็ลองดูแล้วกันว่าเอ้ยพี่อยากจะเตรียมตัวเองเกษียณยังไงอย่างเช่นพอเรามีความมั่นคงทางการเงินแล้วเนี่ยเราอยากจะ หาคุณค่าให้กับชีวิตของเราตอนเกษียณยังไงพี่ก็ลองมองหาดูสำหรับผมอ่ะผมเก็บของสะสมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยากเอามาแชร์แล้วกัน